สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครเทียนะครับ เทียจะเป็นตัวละคร burst หนึ่งนะครับ ที่ เป็นธาตุเหล็กนะ โจมตีโดยใช้อาวุธประเภท
ねえねえ先生、
ปืนยิงจรวดนะครับ
昨日
หรือ
ドラゴンが出てく る夢を見たんだ。
Rocket Launcher นะครับ บรรจุกระสุน 6 นัดระยะเวลา
へへ。
reload 2 วินาทีนะทำ damage ได้ 61.3% ระยะเวลาชาร์จ 1 วินาที ชาร์จเต็ม damage ชาร์จเต็มจะอยู่ที่ 250% แล้วก็ damage แกนอยู่ที่ 200%ครับ เป็น Defender นะครับ แล้วก็สังกัด มิสซิลิส มาดูที่ skill นะครับ skill 1จะมี 2 เอฟเฟกนะ ที่เอฟเฟกที่ 1 จะเปิดใช้งานเมื่อได้รับฟื้นฟู HP กำบังนะครับ ก็คือต้องมี ไอ้ skill 1เนี่ยต้องมีตัวละครที่ ฟื้นฟูกำบังให้จะเปิดใช้งานนะครับ นั่น ก็คือ อันนี้แหละที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ตัวละครที่วน skill ฟื้นฟูกำบังได้ดีที่สุดตอนนี้มีแค่ ตัวนากะนะครับ นั่นเป็น เหตุผลว่าทำไมต้องเล่นคู่กัน2ตัวนี้นะ เพราะว่า skill มันเอื้อต่อกันนะครับ เอฟเฟกต์แรกจะส่งผลกับตนเองนะครับ เดี๋ยวอันนี้โน้ตอีกทีว่า skill เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ผมจะอิงจาก skill 10นะครับ เพราะงั้นตัวเลขจะไม่ตรงกับที่เห็นตรงนี้นะ ส่งผลกับตนเองนะครับทำให้ cooldown burst skill ลดลงนะครับ13 วินาที ทับซ้อนได้สูงสุด 2 ครั้งนะ แล้วก็คงอยู่ 12 วินาทีนะครับ ไออันนี้เนี่ยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะ 13 วิมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณอัพ skill level ถึงเลเวล7นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแค่ 12 วินาทีนะ ต่อมานะครับ จะส่งผลกับ พันธมิตรทั้งหมดนะครับก็เงื่อนไขในการเปิดใช้งานก็เงื่อนไขเดียวกันทำให้ damage ที่ทำได้จากการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น 32.11% นะครับระยะเวลา 10 วินาที ตัว skill 1เนี่ย ตัวละครนี้ต้องจะใช้งานให้ดีต้องอัพขึ้นเลเวล7ขึ้นไป เพื่อที่จะได้ลด cooldown skill ลงให้มากพอที่ตัวเทียจะวน skill ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ตัวละครนี้ไม่เป็นแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่อีกเช่นกัน เพราะว่า ต้องเปลืองค่าไปอัพ skill สูงในการที่จะใช้งานได้ดีนะครับ ต่อมามาดูที่ skill 2นะ skill 2มี2เอฟเฟกต์เช่นกันนะครับ เอฟเฟกต์แรกเปิดใช้งานเมื่อโจมตีปกติเข้าเป้า 5 ครั้งนะครับส่งผลกับตนเอง จะฟื้นฟูกำบังนะฟื้นฟู HP สูงสุดไม่ใช่ฟื้นฟูขออภัยนะครับ ต้องตัดคำว่าฟื้นฟูออกไม่ใช่การฟื้นฟูแต่เป็นการเพิ่ม HP สูงสุดหรือ Max HP ให้กับกำบังขึ้นนะครับ 32.75% คิดจาก Max HP ของผู้ร่ายก็คือของตัวเทียเองนะครับระยะเวลา 5 วินาที แล้วก็มีอีกเอฟเฟกต์หนึ่ง เป็นเอฟเฟกต์ย่อยนะครับจะยั่วยุศัตรูทั้งหมดระยะเวลา 5 วินาทีครับ เอฟเฟกต์ที่2นะครับ จะเปิดใช้งานเมื่อตัวเทียใช้ burst skill นะ จะส่งผลกับตนเองนะครับ <coughs> อันนี้จะเด้งเลือดขึ้นนะครับ 21.41% คิดจาก Max HP ขั้นสุดท้ายของผู้ร่ายนะ แล้วก็ เด้งเลือดตามไอ้นี่ด้วยตามการโจมตีนะครับก็คือทำให้ดูดเลือดนั่นแหละ ก็คือจะฟื้นฟูนะครับ HP ขึ้นตาม damage ที่ทำได้ 21.96% นะ ระยะเวลา 10 วินาทีอันนี้ก็คือดูดเลือดนะครับแต่อันนี้ส่งผลกับตนเองหมดเลยนะ ต่อมานะครับ Burst Skill Burst Skill เป็น burst ลำดับ1นะ cooldown 40 วิแต่เป็น burst ลำดับ1ที่ไม่ต่อ burst ไป burst ลำดับ2นะครับเพราะงั้นคุณต้องหยิบ burst 1ไปอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะต่อ burst ได้นะ มี3เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์แรกส่งผลกับตนเอง จะสร้างโล่ที่มี HP นะครับเท่ากับ 35.07% ของ Max HP ขั้นสุดท้ายของผู้ร่ายระยะเวลา 10 วินาที แล้วก็เอฟเฟกต์ที่2นะครับส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดยกเว้นตนเองนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์เหมือนเอฟเฟกต์แรกเลยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ลดลงเหลือ 10.21% นะครับ ก็คือให้โล่กับตัวเองเยอะก็ให้กับเพื่อนร่วมทีมตัวอื่นน้อยลงนะ เอฟเฟกต์ที่3อันนี้ก็คือตามที่บอกไปว่าไม่วน ไม่ต่อ burst นะครับมันจะบอกว่าส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดโดยที่กลับเข้ามาที่ burst skill ที่1นะครับ ก็คือจะไม่ต่อไป burst 2นั่นแหละ ตอนนี้ที่อธิบายมา ก็จะเห็นว่า cooldown 40 วิ แต่ว่า skill 1ถ้า proc skill 1มาเปิดใช้งาน skill 1ได้ ครบรอบ2ครั้งเนี่ยจะทำให้ cooldown ลดลงไป สูงสุดอยู่ที่ 26 วินาที ก็จะทำให้ skill เหลือ เปิด skill ของเทียจะเหลือ 14 วินะครับ ก็ จะทำให้วน skill ได้แบบ เขาเรียกว่าลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตัวละครนี้ไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่อีกแล้ว ก็คือ ใช้ทรัพยากรในการอัพค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะงั้นผู้เล่นใหม่ข้ามไปก่อนเลยสำหรับคู่นี้นะครับ แล้วถ้า มีทีมหลัก แบบมีทีมหลักที่แน่นพอแล้วค่อยกลับมาดูอีกที อย่างเทียนี่ OL อาจจะเป็นเรื่องรองเพราะว่าจะเน้นไปที่การปรับ Max HP คือเพิ่ม survivability หรือว่า ความอยู่รอดของทีมซะมากกว่า แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นแบบ damage เบิ่มๆกันนะเนาะ ก็ขอบคุณคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ